โอเคครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ฮะเราก็มาอยู่ในอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้แล้วนะครับผมทางด้านหลังตรงนี้ครับพี่แดงครับเจ้ามินิคันนี้ฮะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงครับพี่
มินิ คูเปอร์ครับผมเป็นมินิ John Cooper Works ครับผม GP ครับผม
อ๋อ GP เอ๊ะอยากจะทราบครับว่าตัว GP เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงครับพี่
ผลิตแค่ 3,000 คันครับผมทั่วโลกซึ่ง เป็นตัวพิเศษเป็นตัว limited ครับแล้วก็พวงมาลัยขวาอย่างบ้านเรากับอังกฤษแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยจะมีอยู่แค่ 500 คันครับ
โอ้โหถือว่าหนึ่งในนี้ก็คือ limited
ใช่ครับ ก็ถ้าหาอยู่ก็ สามารถมาที่โชว์รูมเราได้เลยครับ
อ๋อผมถามพี่แดงเพิ่มนิดนึงได้ไหมฮะว่าไอ้ความพิเศษตรงเนี้ย3,000 คันเนี่ยมันต่างจากตัวมินิรุ่นปกติยังไงครับพี่
จากตัวปกติอะครับที่ใช้บนท้องถนนก็คือเป็นตัวของมินิเขาธรรมดา
ครับ ครับผม
ตัวนี้ทำมาโดย John Cooper Works ครับผมเป็นตัวถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนตัวสนามอะครับ
ครับผม ครับ
ที่จะทำเป็นตัว lightweight เพิ่มขึ้นครับผมสีเป็นเอกลักษณ์ยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ชุดแต่งรอบคันรวมถึงภายในด้วยครับ
อืม
ดีไซน์โดย John Cooper Works ครับผม
อ๋อครับผมแล้ว
เครื่องยนต์ที่แรงขึ้นครับ
ครับ อืมครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใช้สำหรับในสนามแข่งจริงๆเลยนะพี่แดง
ใช่ครับ
อย่างเห็นเมื่อกี้พี่แดงบอกว่าผลิตมาแค่3,000คันทั่วโลกเนี่ยอยากจะทราบนิดนึงมันมีตรงไหนบอกไหมครับว่าคันเนี้ยเป็นตัว limited จริงๆ1ใน3,000คัน
ก็คือสีครับรูปลักษณ์แล้วก็ตัว serial number ของเขา
อ๋อมี serial number ด้วย
อ
ใช่ครับในทุกๆรุ่นจะอยู่ที่คาร์บอนไฟเบอร์ตัวกับด้านข้างครับจะมี
ืม
serial number
อ๋อ
คือคันนี้เป็นคันที่ 1440 ครับผม
อ๋อไอตัวเลข 1440นี้ผมเข้าใจว่าเป็นซีรีส์อะไรสักอย่าง
อาใช่
แล้วคุณพราว
ใช่ค่ะตอนแรกพาวดูพาวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพิ่งจะทราบเมื่อกี้นี้เองค่ะ
ครับผม
แสดงว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ย ในมินิ GP แต่ละคันเนี่ยตัวเลขก็คือไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันครับใช่ครับแต่รูปลักษณ์เหมือนกันแต่ใช่ครับ
คันนี้เป็นคัน 1440
serial number ไม่เหมือนกัน
โอ้โหเป็นไงน้องพราวรู้สึกว่าเป็นแบบว่ามีความเขาเรียก
เขาเรียกว่ามัน limited สุดๆแล้วมันหาที่ไหนไม่ได้นะคะแล้วถ้าอย่างใครเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดูในส่วนของตัวเลขแล้วก็ถ้าถูกโฉลกเนี่ยรับรองว่าได้แบบได้โชคคูณ2ด้วยนะคะ
เออ ครับผมโอเคครับพี่แดงครับอยากให้พี่แดงพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกับสมรรถนะของเจ้า GP คันนี้ให้ผมฟังนิดนึงครับ
ได้เลยครับก็ข้อพิเศษของเจ้า Mini Cooper GP ตัวนี้นะครับก็คือแรกๆอย่างแรกเลยครับคือรูปลักษณ์ไม่เหมือนกับ
ครับ
Mini ทั่วๆไปแน่นอน
ครับพี่
ด้วยสีเป็นสี grey metallic นะครับตัดด้วยหูช้างนะครับเป็น melt silver นะครับซึ่งเป็น metallic เหมือนกันซึ่งดีไซน์ภายนอกจะทำหลักออกมาเป็น4สีครับ
ค่ะ
โดยสีเทานะครับสีเทา2แบบนะครับซึ่งเป็น metallic เหมือนกันแล้วก็ตัดกระดำแล้วก็แดงครับผม
ค่ะ
อื
ส่วนสีแดงจะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์เบรกจะเป็นสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวโลโก้
ค่ะ
GP ด้านสปอยเลอร์หลังครับผม
อ
ครับ
ส่วน
ืม
ผม
เครื่องยนต์ความพิเศษของเขาแน่นอนครับ เป็นตัวสนาม
ค่ะ
เครื่องยนต์เขาเป็นเครื่อง 2,000 twin turbo เหมือนกันนะครับ แต่ถูกปรับแต่งแรงม้าได้ถึง 306 แรงม้า ซึ่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 265 แรงม้า265 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โฮ
ซึ่งถือว่าเป็นรถ GP ที่ทำมาเร็วที่สุดแล้วครับผม
โอ้เรียกว่าดุดันจริงๆนะฮะนอกจากหล่อแล้วนะฮะยังดุดันแล้วแรงด้วยนะฮะเรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆนะฮะสำหรับเจ้า GP คันนี้เนาะน้องพราว
ใช่ค่ะและขอถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าภายในรถเนี่ยมีส่วนไหนที่มีความพิเศษบ้างค่ะ
แน่นอนครับ พอทำเป็นตัวสนามเขาก็จะตัดสิ่งที่ ไม่ได้ใช้ในสนามออกไป อย่างเช่นเบาะหลังตัวนี้จะไม่มีเบาะหลังนะครับ
ค่ะ
จะเป็นรถ 2 ที่นั่ง ซึ่งก็ เบาะหลังก็เหมือนลดน้ำหนักไปด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์คันนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าในสนามก็คงไม่ได้ใช้
ค่ะ
กล้องหลังก็เช่นกันครับผม
ค่ะ
ก็จะลดสิ่งที่อำนวยความสะดวกลงไปนะครับ เพิ่มความดิบ เพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ พอนั่ง 2 คนเนี่ยด้วยการดีไซน์เบาะของเขาตรงกลางจะเป็น Alcantara นะครับ ซึ่งแน่นอนเวลาลงสนามครับเบาะเป็น bucket seat ทำให้เวลาการขับขี่นะครับ
ค่ะ
ตัวเราจะยึดติดกับเบาะมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งการเดินด้ายก็เดินสปอร์ตมากขึ้นเป็นด้ายแดงนะครับ
อืม
ตัดกับสีเทาดำครับผม
ค่ะ อาถือว่าออกแบบได้ค่อนข้างสปอร์ตเลยทีเดียวนะคะอยากจะทราบว่ามินิคันนี้เนี่ยเหมาะกับใครคะ
ครับผม ก็คนที่ชอบมินิอยู่แล้วครับ ติดตามตัว John Cooper Works อยู่แล้ว ซึ่งเขาก็ทำเป็นรถ limited ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่คนใช้มินิอยู่แล้ว
อืม
มองหาครับผม เพราะว่าเป็นตัว limited ด้วยมีแค่ 500 คันในพวงมาลัยขวา
ต้องย้ำเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยผลิตมาแค่500คันและ
สำหรับพวงมาลัยขวานะครับ
สำหรับพวงมาลัยขวานะคะและหนึ่งในนั้นก็อยู่ที่โชว์รูมแห่งนี้นะคะค่ะพี่แดงคะขอสอบถามเพิ่มเติมในส่วนของโปรโมชั่นนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับสำหรับลูกค้าที่สนใจตัว Mini Cooper Works GP ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับโชว์รูมเรามีโปรโมชั่นทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ สามารถโทรสอบถามที่โชว์รูมได้เลย
ค่ะ
แต่พิเศษสำหรับลูกเพจ one2car นะครับผมสามารถนำรถของท่านนะครับ ไม่จำกัดแบรนด์นะครับ สามารถเข้ามาฉีดฆ่าเชื้อไวรัสของทางโชว์รูมเราได้เลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
โอ้โฮไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะถือว่าเป็นบริการดีๆมากเลยเนาะพี่บูม
ครับผม
โอ้พิเศษสำหรับลูกเพจวันทูคาด้วยนะสิน้องพราวนะฮะเรียกได้ว่าผมนี่แบบว่าตื้นตันใจแทนลูกเพจของผมเลยทีเดียวเนาะน้องพราว
ใช่แล้ว ใช่ค่ะและแน่นอนนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถมาดูได้เลยนะคะที่โชว์รูมแห่งนี้นะคะช่องทางการติดต่อเนี่ยเราขึ้นเอาไว้ให้ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่แดงมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลรถในวันนี้นะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
คะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม นะฮะเราเทปต่อไปนะฮะคุณผู้ชมครับผมจะพาไปตะลุยตลาดรถกันที่ไหนไปดูรถ segment ไหนอย่างไรครับผมรอติดตามเราได้เลยนะครับผมเราเจอกันเทปหน้านะครับผมสำหรับเทปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ